สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงวันแมนกันนะครับ มีตัวไหม ยังไม่เห็นนะ เออ เอ้า ตกเฉย อะไรวะ โอ้ยหนึ่งตัวนึงกำลังมา หาปืนยิงนกดีกว่าเนอะ <laughs> ปึ๊บ ดาว นู่นเพื่อนเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม อ้าวลืมรีแม็กไว้ พลาดเลยเมื่อกี้ถ้ารีแม็กไว้น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่รู้ดิ หมวกก็ไม่มี เอาไงดีวะเนี่ย คูณแปด เดี๋ยวดันเลยดีกว่านะ ได้หมวกแล้ว โอเค ดาว เรียบร้อย เขาน่าจะเหลืออีกสองตัวนะ ข้างบน โอเค น่าจะเหลืออีกตัวเดียวแหละ เขาน่าจะแบบเป็นร่มบั๊กอะ มันแบบไม่ค่อย เราถึงพื้นแล้ว เราไม่เห็นคนอื่นไง ร่มมันบั๊กประมาณนั้นแหละมั้ง ผมไม่รู้ดิ <laughs> เดี๋ยวฟาร์มเสร็จขึ้นไปซ้ำตัวบนดีกว่านะ อะไรครับเนี่ย <laughs> ตายตาย โดดไม่ขึ้น เหลืออีกตัวนึง หืม นั่นไง น่าจะบอทเดินอย่างนั้น เออ เมื่อกี้ บอทจริงๆด้วย แสดงว่าเขาไม่ลงด้วยกันนะ อีกตัวนึงอ่ะ เขาน่าจะลงแยก ถึงเพื่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเราไปรถฮอกต่อเลย ไปหารถที่รถฮอก เผื่อจะมีตัวด้วย หืม มีเสียงเดินมา น่าจะบอท พลาดอะ ตูม <laughs> โอ้โห ยังเจ็บไอตัวนั้น โอเค มีระเบิด <laughs> คูณสามเมื่อกี้ เอาไงดีอะ จะเอายังไงดี ใส่แม็กดำก่อน หืม เหมือนมีตัว นั่นไง ทำยังไงดี <laughs> เอาเขาเลยดีกว่ามั้ง เขาเดินออกไปอีกอะ เอายังดาวอยู่เลย ดาวสอง เนี่ยเหตุผมที่ผมไม่ค่อยเล่นเคาะอะ ผมเคาะไม่เป็น <laughs> เฮ้ย ข้างยิง เฮ้ย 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 โห เกือบตาย ผมเล่นเคาะไม่ค่อยเป็นอะ ไม่รู้ <laughs> เกือบตายเลยอะ ตายอย่างนี้ น่าจะเป็นตี้เขามั้ง อืม ปั๊มยาอะไรให้ดีๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยไป หาตัวสกาไม่เจอ น่าเศร้านะ เออ เอาไงดีอะ <laughs> ผมยังยิงเขาได้อยู่เลยตัวแรกอะ เขาน่าจะตีเดียวกันมั้งกับไอ้ตัวสกาที่ยิงผมฝั่งซ้ายเมื่อกี้ คานก่อน คานก่อน ไม่ไหว เอาไงดี เอาไงดี ผมระแวง นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย สามเม็ด <laughs> เอ้า เขาโดนสกายิง น่าจะโดนสกายิง <laughs> คนละตี้กันนั่นนี่ นี่ก็แวบไปแวบมาจังเลย เออ <laughs> เดี๋ยวชาร์จเขาดีกว่า ตามจริงอ่ะจังหวะแบบนี้เขาต้องออกมาปาดผมแล้ว ถ้าเป็นแบบคนเล่นเก่งๆอ่ะเขาออกมาปาดเลยนะแบบเราวิ่งโล่งเงี้ย เขาน่าอยู่หลังคา ตาย หืม คล้ายๆครับคา เหมือนจะมีคน เอ้า อะไรวะ เปิดประตูไม่ออก เอ้า แล้วรถ <laughs> โอ้ ปิงนี่เอง ปกติเล่นแล้วชอบปิง โคตรเซ็ง ผมไม่รู้เขามีกี่ตัว เอาชัวร์ก่อน ดาวเลยอ่ะ เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย ผมระแวงเพื่อนเขาอีกนะ เดี๋ยวเราสโมกเอาของเขาไปดีกว่า ไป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  โกดังมีตัว บ้านก็มีนะ ตอนผมขี่มาผมเห็นอยู่ น่าจะคนละตี้กัน หืม ค่อยๆเดินมาเลย <laughs> เดี๋ยวเราปั๊มยาเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวไปบ้านกันดีกว่าเนาะ มีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตอนผมขี่มาผมเห็นมันเลย น่าจะ ตอนผมขี่มาผมเห็นตัวเดียวนะ เออ น้ำมันน้ำมัน สำคัญที่สุด โอ้ กดใหญ่เลย โดนหัวผมด้วย เรื่องเรื่อง ตามทันไหมนี่ ไม่ทัน นี่ต้องจังหวะนี้ปั๊มทัน <laughs> ก็น่าจะมีสามตัวมั้งหรือสี่ก็ไม่รู้นะ อืม กดไม่ลง เฮ้ย จะง้างระเบิด ตายก่อนเลย จะง้างระเบิดเหรอ เนี่ย เหลือตัวเดียวนะ ผมว่า <laughs> กดใหญ่เลยเว้ย เดี๋ยวขึ้นหลังคาเล่นดีกว่า เอาแก เอาแก ผมว่าปิงอะจังหวะเนี้ย ผมว่าปิง <laughs> โดดขึ้นแล้วไม่ขึ้นหลังคาไม่ใช่ กดย้ำๆมันนะ <laughs> อยู่ตรงรถ <laughs> ตบมือให้เขาหน่อย หืม มีรถ ผมว่าเขาดักไม่ได้ดักอยู่ในห้องอะ ดักอยู่ห้องโถงนี่แหละ ระเบิดไปกิน ตุ่ม <laughs> ไม่มีรถผ่านไปเมื่อกี้ อืม เอ้า ควันขึ้นนะนั่น ควันขึ้นนะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย มานอนอะไรอยู่ตรงนี้ อืม ข้างหลังยิงมาใหญ่เลย ตรงนี้ก็มี เสร็จแล้ว ใส่กล้าครับผม <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย เจอใส่กล้าอย่างนี้ เอ้า คานไปไหนแล้ววะ เอ้า คานไปไหนวะ <laughs> พักปั๊มยาน้ำดีๆกัน มีคนน่ะ ผมว่ามันเขานอนอะ ผมไม่กล้าขึ้นนะ นี่ไง <laughs> อยู่ในห้องน้ำมันเหรอ เดี๋ยวเราเอารถปิดห้องน้ำดีกว่า ไม่ให้เขาออกก็ไฟเผาแม่ง เอ้า ทำไมเด้งออกมา อ๋อ เขาเปิดประตู แล้วนายยิงประตูก่อน นี่นี่นี่ไฟเผา ไฟเผา นี่ ไฟเผา ลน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  เจอไฟลน นี่ เผาอีก นี่ ลนลน <laughs> จบแล้ว กี่คิวเนี่ย ยี่สิบเอ็ด สามพันหก damage โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดคิวครับ เดี๋ยวก็ diamond แล้วมั้ง diamond เปล่า อ่ะ diamond ละ rank กลางๆละ เขาจะได้ผมไม่ rank ต่ำอีก <laughs> เขาจะได้ไม่ว่าผม ผมไปละ บ๊ายบาย